สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Double TK ครับ วันนี้ผมจะกลับมาตะลุยบทที่ เจ็ดสิบแปด ปราสาททวายไลท์แปดนะครับ ตั้งแต่บทที่ เจ็ดสิบเจ็ด นี่ทำให้ผมเหงื่อตกอยู่นะ ผมก็เลยใช้สูตรแบบ ที่เพื่อนๆแนะนำมาก็หาหา เอช พี เยอะๆเนาะ แล้วก็หายิ่งสู้ยิ่งเดือดครับ ที่เหลือก็หา skill ป้องกันก็ผ่านได้ครับ วีรบุรุษนะครับ อันนี้ผมปลดล็อกแล้วนะครับ นี่ skill นี่เลย คนคลี่ขาด นะครับ ความเสียหาย skill บวก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ พอผมปลดล็อกตรงนี้ปุ๊บ กลับมาอุปกรณ์เนาะ อุปกรณ์จะสามารถอัพไปถึง เลเวล แปดสิบ ได้แล้วนะครับ ผมก็เลยอัพไปเลยครับ อาวุธเกราะแหวน นะฮะ แปดสิบ ละ พลังผมตอนนี้ก็แบบ เวอร์วังนะ สี่ร้อย สี่ร้อย เอ็ม ละ สายฟรีนะครับผมสายฟรีนะ ไม่เติมสักบาทนะ เน้นใช้เวลา เล่นยาวๆนะครับ สายฟรีนะ มีเพื่อนๆถามมาผมสายฟรีหรือสายเติม สายฟรีนะครับ สัตว์เลี้ยงผมก็ได้สาม สามหน่อเหมือนเดิมนะ ตามนี้เลย ของสะสมก็กำลังอัพเซตสามดาวนะครับ ให้ครบทุกเซตก่อน ตอนนี้ก็ผมจะอัพตัวนี้อยู่ครับ พาลาดินนะ ตอนนี้ขาดนี่อย่างเดียวนะครับ อุกกาบาตเหล็ก สักที มีคุณไมโครเวฟแนะนำมานะครับ ให้ใช้เสือเนาะ combo กับเชี่ยวชาญ combo นะครับ ก็ตีรัวๆ ก็ attack เพิ่มรัวๆเนาะ ก็โหดอยู่นะ แต่ผมเล่นแล้วผมแพ้นะครับ เจ็ดสิบเจ็ด ผมเลยใช้กับมังกร สตราก็เหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวรอค่อยสุ่มสตาร์อื่นๆเนาะ ตอนนี้กลับมาที่มอลนะครับ สังเกตนะฮะกุญแจผมเยอะมากนะ เดี๋ยวผมรอ อีเวนท์ที่ว่ามีคอนทุเรียนนะครับ ผมจะหาแหวนไฟ ผมจะสุ่มหมดเลยใช้เพชรสุ่มหมดทั้งตัวเลย นี่ครับ เพื่ออัปเกรดเป็น แหวนไฟนะครับ สีส้มนะฮะ ขึ้นไฟจะสร้าง damage เพิ่มเติมอีก หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ของ Max เอช พี เป้าหมายนะ ครับ ก็มีอะไรตรงไหนด้วยตรงไหนเนี่ยผมดูเช็คไล่เช็คนิดนึงนะฮะ โอเค ไม่มีแล้วเนาะฮะ งั้นเราไปลุยกันเถอะ จับเวลาพิชิตก็สองอันนี้นะครับ ผมก็ไม่ได้ฝึกฝนอะไรนะ กับพิชิตสัตว์ขี่นะครับ ใช้เกือกมานะ แต่ไม่มีอันดับนะครับ ก็เลยทิ้งๆไว้ก่อนแล้วกันเกือกมา ร้านค้าพิชิตก็ของยังไม่ครบนะครับ มาเรามาลุยเดี๋ยว let's go ผมใช้ใช้หลักการเดิมนะ ผมจะเน้นเลือดให้มากกว่า ร้อย เอ็ม นะครับ อันนี้ขอเลือกอันที่สองนะครับ สายฟ้าเนาะ combo กับ skill สายฟ้าลดเกรดได้นะครับ อันนี้สุ่ม skill นะ อันนี้ดีนะครับ ได้ได้เกลือก็รีได้เกลือก็เริ่มใหม่ปะเกลือนะฮะ เกลือละ อ๋อ อันนี้ skill ดีอยู่นะ อันนี้ไม่แย่นะครับเพื่อนๆ ลุยต่อได้ บทนี้น่าจะจบไวนะครับ เพราะเรารีหา skill ได้เรื่อยๆ ไม่ work ก็เล่นใหม่นะครับ เจอผีนะ ผีน้อยเพื่อนรัก ก็ชิวๆนะครับ ไม่มีอะไรนะ เพราะผีไม่มีเกรดถ้าไม่ตายอะไรนะครับ ก็เลยแบบสบายๆเราเรามีเสริมทักษะ skill แรงด้วยนะ จาก buff นะครับ ผมนี้รอแบบรอสุ่มแล้วอืมอยากได้มากแหวนไฟส้มนะ มาเล่นสายนี้ก็ต้องเล่นที่สุดนะครับเพื่อนๆ โอเคเรียกนะฮะ จุดสมบัติคลิกกดด้านบนก่อน ไปครับ วันที่ห้านะ เจอหินหน้าบูบี้เนี่ย เหมือนจะตาประทับหินหน้าบูบี้นี่จะโหดมากนะครับ ถ้าจะไม่ผิดน่าจะเพิ่ม critical บวก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ ความแรง critical น่ะ แรงมากนะครับ บวกโคตรเยอะเลยนะ ถ้าถ้าตาประทับผมแนะนำถ้าเพื่อนๆมีเพชรเหลือก็ทำเป็นสีปลดล็อกสีส้มไม่ได้นะครับ จะโหดมากๆกวาดดินไหมครับ เรียบร้อยครับ ชิวๆเก้า turn skill ผมเน้นไฟก่อนแล้วนะครับ เพราะว่าเรามีแหวนไฟเนาะ damage เราโดนชัวร์ๆสายฟ้าเรามีน้อย โอเค ไม่เกลือนะครับ โอ้ไม่เกลือ เกลือหนึ่ง โอเค ถือว่าดีนะครับอันนี้ ดีมากเลย พูดคุยไปนะครับเอาไปครับวันที่เจ็ด แต่เลือดเราก็น้อยอยู่นะอาจจะเลี่ยงได้ครับ ถึงจะมีโล่ทุเรียนมาก็ตามนะแต่มอนหลังๆมัน เจอสองตัวเงี้ยโบงสองทีเลี่ยงได้นะ อย่างนี้ก็ไม่มีท่าไม่ตายอะไรก็สบายๆนะเพื่อนๆมันจะยากตรงที่มีท่าไม่ตายนี่แหละ เรียบร้อยครับผม อันนี้ถ้ารีไม่แน่ใจเป็นจะตำนานไหมน่าจะตำนานนะ โอ้โห แย่เลย <laughs> ไม่น่ารีเลยครับ ไม่งั้นผมเลิกฝนฟ้าคะนองแล้ว ไม่เป็นไรครับดูต่อ อีลิทนะครับมาลุ้นกันครับว่ากล่องแดงเราจะได้อะไร กล่องแดงนี้ก็ตัดสินเลยนะ เกลือไม่เกลือ ก็นานอยู่นะครับเพื่อนๆ มีเพื่อนๆถามแบบ เหมือนเดิมครับค้อนเห็ดค้อนทุเรียนใช้แหวนไฟนะครับดีสุด เพราะเราขาด damage เนาะเราต้องมาทดแทนด้วยแหวนไฟนะ ที่เหลือเราก็ไปหา buff skill ถึกๆเอา เรียบร้อยครับผม ต่อรีนะ อ๋อหอกแสง นี่ค่อนข้างเกลือนะครับ ดิบแดงจะเกลือไหม ป้าบโอ้โหนี่เกลือจัดเลยนะฮะสาม skill นี้ อาสายฟ้าเป็นโอกาสกลายเป็นสุดยอดสายฟ้าก็ได้ครับ อันนี้อาจจะแพ้นะเนื่องจาก damage อาจจะปิดบอสไม่ทันนะ ถ้าอย่างเงี้ยผมแนะนำถ้าจิบแดงเจอไม่ดีรีเลยนะครับ รีไปเอาใหม่เดี๋ยว ไปหาพวกยิ่งสู้ยิ่งเดือดหรือแบบ ลดเวลามีดบิน หรือเพิ่มแตกไฟทับกันอะไรเงี้ย จะดีกว่านะ เรียบร้อยครับ ชิวๆนะฮะชิวๆ โอ้สีส้ม สีส้มสอง skill นี่ก็ต้องสีส้มแล้วแหละ โอ้โห อยู่ระหว่างกลางนะครับ แต่เกลือเป็นไง ไปสู้ต่อครับสินบูบี้นะ สุดยอดสายฟ้าก็แรงอยู่นะครับสายฟ้าเนี่ย มันผ่าผ่าเจ็บ เลือดลดเป็นข้อเลยนะ จริงๆผมชอบ skill สายฟ้านะครับคนไม่ค่อยเล่นกันก็อาจจะมีเล่นนะแต่เล่นน้อยกว่ามีดบินนะ แต่มันฝ่ามันผ่ามันแรงมันได้ใจดีครับ แรงมากนะฮะห้า turn เอง โอ้โหจบแล้ว นึกถึงนั่นแหละคาถามรณะเลยนะฮะ เอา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 และอันสองแล้วกันครับมีดบินไป กลัว damage ไม่พอเนาะ เขาดีให้ skill นะโอ้นี่ดีนะครับ ลดเกรดนะ โอ้เกลือหนึ่ง โอเคเกลือหนึ่งก็ยังดีครับ ตอนนี้น่าจะมีสามสิบวันนะครับผมจำไม่ได้ต้องไปท่องนะครับ อุ้ยฟ้าผ่าฟ้าผ่ามันแรงแรงบัฟป่ะบัฟมาป่ะครับเนี่ย แรงจัดเลย เดี๋ยววันหลังต้องเล่นทุเรียนกับสายฟ้าฮะ skill มันสวยนะฟ้าผ่า แดงเหลืองอะไร เจ็ด turn ครับถือว่าเร็วอยู่นะ ไปต่อสู้ต่อครับ มายี่สิบเจ็ดนะ อาจจะเลี่ยงได้นะแล้วเราเราต้องดูนะว่า damage โดนทำไปตายสองรอบจะร่วงไหม แล้วก็เราต้องฆ่าตัวแรกให้เลี่ยงก่อนนะครับ เห็นบางที top เซิร์ฟเงี้ยผมเห็นอยู่นะ พลังแบบสามสี่ B เลย ไม่เน้นไม่เน้นไม่เน้น reduction เลยนะครับ เน้นแบบ attack รัวๆเลยคือแบบ เจอมอนคือต้องรีบจบสักตัวหนึ่งอะฮะ ประมาณนั้นเลย ก็เลือกอันอันอันสองแล้วกันครับ อันนี้ผมกดผิดอันเนี้ย ไม่ได้กดไม่ได้คิดเลย อ่ะลองลองสู้ดูฮะได้ได้ skill ฟรี top เซิร์ฟแบบใช้ดาบแดงเนาะ แล้วก็แบบ reduc ไม่มีเลยครับ เน้นแบบ attack ล้วนๆเลยครับ โอ้ฟ้าผ่ามันแรงดีแฮะ นี่ขนาดนี้มียิ่งสู้ยิ่งเดือดนะครับเนี่ยถ้ามีด้วยนี่แบบ ไม่อยากคิดเลยครับ บางทีแอนิเมชันตรงนี้มันก็เสียเวลานะผมว่านะ แปลงร่างแล้วก็จุ๊บๆแปลงร่างแล้วก็มากวาด เรียบร้อยครับเจ็ด turn เร็วมาก อ่าพี่บินมีไหม มีมีอันเดียว อ่าการโจมตีปกติก็ดีนะครับ เพิ่มเกรดเนาะแล้วก็ไปหาพวก skill ไม่ตายมานิดนึง สักการะไปนะครับ ทุก turn อ่ะปล่อยอันที่เอ่ออันแรกก็ได้นะครับผมกลัวตายอยู่นะ อ่าครับอีลิทบุกละ ป่าแรงดีจริง ก็สบายสบายนะครับถ้าอย่างนี้ ทั้ง damage ทั้งความถึกเราก็ชิวๆนะ เสียงฟ้าผ่ามันได้ใจเลยครับฟิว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 นะแล้วมันแรงนะมัน มันแบบมันเคี้ยวดีนะ เรียบร้อยครับ สิบ turn ครับ สุดจัดนะครับ หยิบแดง พืช combo นะ ปล่อยมีดแต่ละ turn ความอึด อ่าผมเอาอันที่สองนะครับ combo นะ ตีรัวๆไปอันนี้ อันนี้ไม่ work นะครับ เลือดเราเลือดเรายิ่งน้อย เจ็ดสิบ เอ็ม นี่เสียงเลี่ยงได้นะ ที่จริงซาตานน่าจะลดลดเลือดดีกว่าไม่ใช่ลดแบบ max เอช พี นะฮะลดเลือดสัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์อะไรอย่างเงี้ย ถ้าผมไปเล่นทุเรียนผมจะไปเล่นนี่ครับ คาถามรณะนะ ผมจะเอาให้สุดทางเลย ก็แบบแปลกแหวกแนวนะครับไม่ไม่เหมือนใครเลย กลายไปเล่นทุเรียน meta ฉะนั้น ไม่ใช่ meta มันเป็นมันก็ tier นะครับ tier ที่คนนิยมเล่น ผมชอบกินทุเรียนด้วยก็เลยเล่นขอทุเรียน เกี่ยวไหมเนี่ย เดี๋ยวเรามารอแหวนไฟส้มกันนะครับ ไม่แน่นะอาจจะได้แบบแหวนไฟส้มสองวงเลยก็ได้นะฮะ สุ่มแบบ รัวๆนะ เดี๋ยวผมจะมาอัดคลิปอีกทีนึงครับสุ่มแบบ สองร้อยกล่องนะสองร้อยหีบ อ้าวฮิตนะครับฮิตดีนะฮิตดีมาก แต่เวอร์อะไรครับเนี่ย สั่งเวอร์ไป เอช พี จนเต็ม ไอแท็กไหมฮะอ่าไอแท็กดีนะครับดีดีอยู่ เราก็กลัวขาด damage เนาะ เอาวันที่ยี่สิบสี่ครับเดี๋ยวใกล้จบแล้วบทนี้ ผมว่าง่ายกว่าบทเจ็ดสิบเจ็ดเยอะนะ ไฟฟ้าแรงมากนะ ถ้ามันมีแบบ แล้ว อนาคตมีแบบระบบที่แบบโอนแบบโอนย้ายแบ่งของกันง่ายๆเนาะ ผมว่าจะไปเล่นกระทามรณะนะครับสายฟ้าเนี่ยแหละ combo กับ เซย่า combo กับมังกรได้ดีเลยนะ เริ่มต้นได้ดีนะครับผมว่า เรียบร้อยครับ โอ้ยยังมียี่สิบหกยี่สิบเจ็ด ซูมไปฮะ โอเคไม่เกลือ ไม่เกลือ ไม่เกลือนะครับ โหนี่ดีมากเลยนะ ไม่เค็มเลยนะครับเนี่ย ไปครับส่วนอีกสองวันนะยี่สิบหกยี่สิบเจ็ดแล้วก็บอสแล้ว เกมพวกสุ่มกาชานี่ก็โดงนะครับเราสุ่มมา สิบหีบเงี้ย เจอไม่ดีก็สู้กับคนที่แบบสุ่มสิบหีบเจอของดีก็ยากนะครับ วิธีแก้ทางเดียวนะครับต้องเติมเงินนะ แรงมาก แรงโคตรนะต้องใช้คำนี้ว่าแรงโคตร ยอดเลยครับสายฟ้า เพราะมันมีคลิปหนึ่งนะที่ผมกลับไปเล่นครับคาถามรณะอันนั้นนะก็แรงอย่างเงี้ยครับรู้สึกแบบติดใจนะ แต่เราอัพเป็นนี่ไปแล้วครับ พอทุเรียนมีแสงอะนะ คงย้อนกลับไปได้ เนี่ยที่ผมบอกนะอนาคตถ้าแบบมีย้ายได้นะก็ดีนะครับ อาจจะแจกเพชรก็ได้สักพันเพชรอะไรเงี้ยก็ได้ครับ สามพันเพชรก็ได้อ่ะหมื่นเพชรก็ได้อย่างเงี้ยครับ บางที อยากย้ายเนาะแต่มันก็โอ้โหต้องมานั่งอัพของใหม่นู่นนี่นั่นลำบากนะครับ มีแยกของก็จริงแต่ว่ามันก็ไม่ไม่ไม่ถึงกับย้ายของนะครับ เรียบร้อยครับ อัปเดตพิษแล้วกัน จุดกองไฟบาร์ นี่ดีนะอันอันแรกดีมากนะ เพิ่ม damage แต่ก็เสี่ยงที่จะเลี่ยงได้นะถ้าโดนท่าไม่ตาย อ่าอันสองดีนะครับเพิ่มเกรดไปอีกอ่าบอสละ แวมไพร์นะได้ข่าวว่าดูดเลือดนะครับตัวนี้ เราจะแพ้ก็ คือดูดเลือดนี่แหละ ต้อง หวังเนตรปีศาจเท่านั้นนะครับลดการคิวนะกระแช่แข็ง เพราะเราไม่มียิ่งสู้ยิ่งเดือด ถึกอยู่นะครับเพื่อนๆ สี่เทิร์น ไม่เข้าเนื้อเลย อย่าต้องหวังแช่แข็งนะครับ ถ้าแช่แข็งทุกเทิร์นก็มีโอกาสชนะนะครับเพราะมันไม่ได้โจมตีไม่ได้ skill เนาะ แล้วเราก็ลดมีลดเกรดสายฟ้านะ damage ผมว่าน่าจะผ่านแล้วนะครับ damage ผ่านแล้วเนาะ แช่แข็งรัวๆนะครับ แต่ turn ครึ่งหลอดแล้วโอเคครับอ่าแค่อย่างนี้ งั้นก็ลดเกรดไปโอ้โห แช่ไหมแช่ไหม ไม่แช่ก็ลดเกรดไป พิษรัวๆเลยโอ้โห เขาพูดบ่อยครับ ก็เลยไม่แช่แข็งให้ผม พูดเยอะไปนะ โหดจังนะครับ skill เนี้ยเดี๋ยวผมขอย้อนกลับหน่อยครับนี่ skill นี้เลยสุดยอดสายฟ้านะ โหดจริงนะครับแรงจริง แล้วก็มีเพิ่ม damage จากสายฟ้าเนี่ยหกสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ ไม่ใช่ว่ามันเอาไม่ตายทีเดียวหิวเลือดเต็มนี่ แย่นะ โบมันต้องเยอะนะครับ เฮ้ยนี่ไม่แช่แล้วอ่ะ แช่หน่อยเพื่อน ตบไปครับ ไม่ไม่ไม่มีลดเกรดนะ ลดเกรด <laughs> สงสารใครสงสารค้างคาวเลยครับ ได้ตีทีเดียวก็โดนลดเกรด เรียบร้อยนะครับเรียบร้อย แบบชิวๆเลยนะ สามสิบวันครั้งเดียวนะครับครั้งเดียวเลย ก็เรียบร้อยครับบทนี้วันที่สิบก็นี่ครับของรางวัลยี่สิบ เพชรนะ เดี๋ยวผมจะไปโลกใหม่นะครับอีก เจ็ดสิบเก้าแปดสิบนะครับอีกสองบทเนาะ ใกล้ละ ถ้าอย่างนี้เพื่อนๆชอบฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้หน่อยนะครับ ถ้ามีคำถามอะไรคอมเมนต์มาได้เลยนะเดี๋ยวผมจะตอบนะครับ ขอบคุณมากมากครับที่รับชมสวัสดีครับ